เดี๋ยวจังเติมก็ได้
เออจังตื้มก็ได้ ลวกมันก็
นี่ ขั้นสมมุติว่าไม่หักเด้
ไม่หักแต่บ่เป็นหยัง
ไม่ได้เรียก
หรือว่าอุบัติเหตุ
เดี๋ยวเอาอุบัติเหตุไป
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
เอาผู้รักษาชีวิตหมู่ทั้งชีวิตครับผม ก็หวังของหมู่บ้านเลยดินั่น เอา เอาเหลือแตะกี้บัด นี่บ่
เออ
ของแท้ครับผม
น่าพักติว
รวยเขาจักบาทเพียง
เดี๋ยวไรเด้อจ้ามันกินมา
มาพันนอนมันว่า
ยินก็บ่ขึ้นเด้อบ่เหลียงเฮ็ดตีนดีเลยนะ
สุดยอด
สมุนไพร จนปาด <laughs> สองเมษาครับพี่น้องผม ครับพี่น้องถือโอกาสสวัสดีพี่น้องป้องไปพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะครับ พี่น้องผมพบพ้อกันอีกแล้วเมื่อนี้ ทีมงานว่ายานเมียนะครับ พี่น้องผม <laughs> เอาตึกแหครับ ลุยฮือเหือน้ำมันกันเพราะเป็นพิธีมันนี่ไว้ตึกน้ำ
คนที่รับผิดชอบลงน้ำ
เออ <laughs> เอาลุยลุย ว้ายว่าสิมาเบิ่งบักใหญ่เพิ่นหมดสิทธิ์ที่นี่ โอ้ยบ่แม่นตัวนั้นดิยายเลียง โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นตัวมันโม่บ่แม่น ปลาถึงสองโลอยู่บ่เห็น บ่ถึงสองโลดินั่น โอ้ยบ่แม่นตัวนั้น <laughs> โอ้ยบ่บ่บ่แม่นบ่แม่น คนละโตคักอยู่ ตอนนั้นก็สิว่ามัน โลแปด ตัวนั้นบ่ลดสามโลไป
พี่น้องผม มาแล้วครับพี่น้องผม
มาครับมามันว่าบ่
เอาทีได้บ่
ฮะวันน่ะ
ส่วนก็บ่มากินน้ำเมา
พี่น้องผมสิ
เอาข้อยออกมาทายมา
จี้บ่หอยกันพี่น้องผม
ดังแล้วโคตรดีเลย
หอยใส่หลายๆเลยบ่หอย
พี่น้องผมจี้บ่หอยกันเด้อพี่น้องผม
เบื้องบักผู้พี่น้อง
ของข่อยบ่แม่นพ่อกินเหรอติ
โอ้ยนี่ใส่
โอ้ยพ่อกินแล้ว
แม่
โอ้ยน้ำฟดลวงลวง
พี่น้องผม
เอาน้ำใส่เอียงนะพี่น้องผม
แม่นอีที่หน่อยอยู่ดีน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจังเติมก็ได้
เออจังตื้มก็ได้ ลวกมันก็
นี่ ขั้นสมมุติว่าไม่หักเด้
ไม่หักแต่
บ่ฮัก
บ่เป็นหยัง
ไม่ได้เรียก
หรือว่าอุบัติเหตุ
เดี๋ยวเอาอุบัติเหตุไป
อุบัติเหตุอุบัติเหตุอุบัติเหตุ
ถือว่าขี่ไป ถือว่าถือว่าหมก ว่าเด่นครับ
แต่ว่าลมเป็นอยู่เด้อ
โคตรของมีซื้อน้ำแข็งในโคตร
ไปไหม
คือข้านแต่เฮือโคตรกันว่าน้ำแข็งนี่
โอ้ย
มันหนาวเถอะดิ
เป็นแข็งก็ดีอยู่
สิใส่เบียร์กินบ่เห็น
อืม นั่นอยู่
เสียมเราไว้หน่อย
ใส่
เอามาใส่เอามาใส่
เอาไปจังไดไปใส่เบิดนี่ก็ได้ขามมันกินบางต้นนี่ดิ
จานอัศนมา
พูดได้ไปยังอีกมัน
ใส่แล้วจักหน่อยจังปรุงแหน่
สิแบ่งแก้ว
นี่แก้วไข่กับมี
บอกน้ำเนี่ยมันบอกโอ้มันจะทำแต่ตัวยำดิมันขึ้นกับมือแรกก็ทำกูดินี่
อืม
กูว่ามืออื่นน้องกันเลี้ยงกูว่าเนี่ย บอกไปน้ำ ใส่หมอใหญ่ๆนี่แน่นี่ มาเด้อโอมาเด้อโอมาเด้อโอบอกโอน้ำ
เจ้าแล้ว
บ่เลี้ยมึงว่ารถ บอกบอกโอมากินน้ำ
อืมเราได้ยินแล้ว
มือแรกมันก็ถามกูคือเก่าเนี่ย
เออ
ทำหน่อยบอกวูมากินน้ำเอิ้นมัน
บอกมัน
โอ้ยเริ่มสิพดแล้วบัด
โอ้ไปใส่พอคือบ่บอกไอ้โบไอ้เต๋าไอ้เต๋าให้มันไปเฮ็ดงานมันบ่มันได้มาเดี๋ยวนี้
มากินข้าวแล้วครับพี่น้องผม
เขาเจ้าบ่มีปลาแดกก้อนสิบ่มีปลาแดก
โอ้ยเฮียเหรอ
สะลงรถ
กิน
อนุญาต เออเอาออกรถสะลง
ย้ายไปนี่ ย้ายไปทาง ไปทาง ไปทางดากเจ้าไปหน่อยไปไปหาพ่อจานฟ้อง
ก็ไปพุ่นก็ได้บนทางงานใหญ่
เอาผู้รักษาชีวิตหมู่ทั้งชีวิตครับผม ก็หวังของหมู่บ้านเลยดินั่น เอาเอาเหลือแตะกี้บัด เล่งเขาเล่งเขา กี้ปลาเสี่ยมวันนี้ไว้เนาะ
ที่แหลกคือปีงอยู่ตี
อืมปิ้งย่างสวยงามเลยดิที่แรกหีบักงาม ประจำ
กินอยู่จริง กินอยู่ว่ะ กินกิน
มึงไปทางนั้น
ยังไป
มันสิบังกล้อง
ร้านไป
เอาไว้คนละ
เอามานี่
มาครับมาบ้านพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮา
กินข้าว
มาแสบมานัวน้ำกันนะครับ กินข้าวปลาน้องกันเลี้ยงครับมื้อนี้ พ่อได้ต้มพ่อได้สดพ่อได้กี้พ่อได้ปิ้งอยู่พี่น้องผม เอามาลุยกันครับผมมาแสบๆน้ำกัน เอาเอาน้ำตาคว้างเลยมาครับมา
นี่เดี๋ยวน้องพอนี่
เออเออ
ตัวใหญ่เด้อ
เอาตัวใหญ่ๆบ่บัด
เอาตัวใหญ่บัด
ตัวไหนก็อยากได้บ่
ยังนั่ง
เอานี่คนนี้
มันตะปอดเลย
นี่เด้นี่
อืมของของข่อย
อืม จับบ่จับโอ้หัวมามึงดูมันเจ๊งให้กูมึงดู ถ้าหัวไปให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่น่ะนะถ้าหัวไป มาเด้อพี่น้องเขาหัวนี่หัวบ่หัวปะโด
ผู้ใดผู้ใดสิมั่ง
มึงเจ้าของน่ะล่ะเจ้าของน่ะล่ะเอาไปโลด
เอาไว้ก่อน
นั่งแดด
แดดซ้ำ
กินอยู่หอมอยู่
เดี๋ยวสาวว่าวินเราแหบัด
ของแท้ครับผม รวยเขาจักบาท
ได้เลยตามมัน
บ่พันนอนมันว่า
บินก็บ่ขึ้นเด้อบ่เลี้ยงเฮ็ดตีนดีกว่านะ
สุดยอด
สมุนไพร จนฝาด
เอาอยู่
เอาเนาะ
มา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 
ลงมาพี่ลงมาพี่
ซื้อสิบเขาจักเสียบอยู่ท่าน
ขอบ้านช่องว่า
บ่มีเขาบ่เอา
ตกลงราคากันไปบ่เนาะ
บ่ได้กันนี้สันตัว
ขายดีบ่มาจากมา
มามากินข้าว
แล่นมาพี่แล่นมาพี่เดี๋ยวสิเอาโยกินข้าวกัน
ตัดคลิปไม่แล้วจันรู้
เขาว่าอยู่ในสิบเบิดแล้วนี่อยู่นี่
โอ้ยมีแต่กล้องใหญ่กล้องหน่อยก็บ่มี
โอ้ยมาเสร็จแล้วอันนี้นี่น้อยๆน้อยก็ได้
มามามากินข้าวสิกัน
มามากินข้าว เมื่อจักบาทต้องเข้า
อันนี้มีหลายราคานี่แม่บัดมีหลายราคาเนี่ย
น้อยๆก็บ่แพง
จอดฟังเพิ่นให้อยู่นั่นนี่
ไม่มันดี
ฟังกันนั่นบ่ ว่ามันสิได้หลายร้อยคือเจ้า
จอดฟังจอดฟัง
บ่ไปไปบ้านเด้ก็ไปฟังบ้านนั่นแหม ต้องได้ดิ
อันนี้เท่าไหร่กัน
อันน้อยเท่าพอ
อันนี้เด้
อันน้อยนึงครับ
แปดสิบไปที่ใดอยู่เนาะ
เอา
เก้า
แต่ก็มาเอาอยู่ดอกหยุดงาน
เอาบักร้อยเศร้านะ
ร้อยเก้ามันมีอยู่อันแบบนี้ก็มีแบบนี้ก็มีนี่มันบ่มีต้องไปใส่บาทนี่
ที่เป็นไง
อันม้วนใส่ร้อยเศร้าลงมาเท่าไหร่นะ
ร้อยหกสิบครับ
ม้วนนั่น
บ่น้อยไงเห็นบ่ครับ
บ่นี่ม้วนแดงๆใส่เออนั่นล่ะ
ตอนนั้นมันสองร้อยห้าสิบแม่
มันมีสี
ว่าเขาจะยึดกรอบอะไรดี
กินกากบาท บาทเรากินครับ
แบบดี
อืมฟังฟัง
ว่ามันข้าวว่ามันข้าว
เอามันเบิดก่อน
ไหลไหล
มาแก้กับทิพเขาเอาแบบนี้ตีนจังนะ
เอาไหลบ่มี